ฟัดได้ไหมอืม อะเอ๊ะ ใครมา ยิ้มอุ่นใช่ไหมคะยิ้มหวานกันยิ้มหวานกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ หนู หนูตื่นแล้วใช่ไหมคะหนูตื่นแล้ว ฮะคุยสิ คุยยัง อืมคุยยังคะ อืมคุยยังคะ อืมรำอีกแล้วเหรอคะลูกอืมเนยเนยเนยเด้เนยเนยเด้ เนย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  จ้าเอ๋ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ หนู อิ่มอุ่น อิ่มอุ่นอิ่มอุ่นอิ่มอุ่น หอมไหม พี่เอ็มซื้อเมื่อคืน เหม็นเหม็นจังเลย อืม หอม หอมก็ได้ หอมก็ได้หอมก็ได้ อืม ใครมานะ ใครมานะมีใคร ยิ้มหวานยิ้มหวาน ทำไมอะทำไม เกาหัวอีกแล้ว วาย ไหนคุยก่อนคุยกัน คุยก่อนไม่ดึงไม่ดึงค่ะ ยิ้มหวานหวานหน่อยยิ้มหวาน เจอฟันหน่อยเจอฟันสองซี่เธอฟันสองซี่สิยิ้ม ยิ้มอ่ะ อ่า ยิ้มไหม
เกาท้องอีกอีกบ๊ายบายเหรอ
เออบายบายอันไหนเชื่อไหนอันไหนเชื่อไหน ใครเรียกใครเรียก ใครเรียกคะ ฮะ หัวเปียกเลยตื่นใช่ไหมคะอืม เอ้าไม่ขำเหรอ แม่ฟัดแล้วไม่ขำเหรอคะ ฟัดไม่ขำเหรอคะเนี่ย
ตัวหาย
ยังยังยังไม่ขำ
บาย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 ไม่นอยเหรอ
เนย อารมณ์ดีค่ะ หนู หนูชอบคุยใช่ไหมลูกอ่ะคุย ฮะ
อ๋อหนูว่ารสชาติมันออกมันเป็นเค็มๆไม่น่าน้องคุณกินน้ำ
เกาหัวเกาหัว บ๊ายบายกันบ๊ายบายเอาเปิดพุงทำไมล่ะลูก อายเขาอายเขา อย่างนี้ คุย เออ ทำไรทำไรอืม หิวหิวแล้วดิ หิวยัง อ๋อดึงใหญ่เลยดึงใหญ่เลย แม่แม่แม่ จะกินเลยเหรอ จะกินเลยเหรอเดี๋ยวก่อนชิเดี๋ยวก่อนชิ กินเลยเปล่า บายบายกัน มุดมุดมุดโอ้ มุดมุดมุด โอ้ หิวแล้ว หิวแล้วเหรอ รอแป๊บนึงนะ ไปกินนม มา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  อะมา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  จ้ะ บายบาย บายบายก่อน